เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ 3 ของวันนี้ครับ สำหรับคู่ต่อไปครับ อบต. หนองหว้า เอ็กซ์ น้องกัปตันบีนะครับ และเกียนเขากันนะครับ คู่ที่ 4 เตรียมตัววอร์มได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการแข่งขันต่อเนื่องในรอบแรกนะครับ 12 คู่ กลัวมันจะไม่ทันการนะครับ ฟุตบอล มันมีหนึ่งอำเภอนะครับ ที่จัดไปแล้วไม่มีคู่ชิงชนะเลิศนะครับ คืออำเภอเมืองสระแก้วนะครับ คู่ชิงแข่งไม่ได้ฝนตกน้ำท่วมนะครับ เราไม่อยากให้มีปรากฏการณ์แบบนั้นนะครับ เสร็จเร็วก็ยิ่งดีครับ พวกท่านจะได้ไปเฉลิมฉลองสำหรับทีมที่ประสบความสำเร็จนะครับ กรรมการก็จะไปด้วย <laughs> วันนี้พี่จันบอกว่าวันนี้มีสปอนเซอร์หลักครับ อส.ลืมดำมองนี่ ไม่ต้องแอคครับ กัปตันบีนะครับ แล้วก็เกียนเขากันนะครับ บอมรอได้เลยนะครับ 15 นาที ตอนนี้เริ่มแข่งไปแล้ว ในคู่ก่อนหน้าของท่านหนึ่งคู่นะครับ ได้ยินภาพทั่วกันแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวไปเลยนะครับ
ดันขึ้นมา ดันขึ้นมา หนอน ดันขึ้นมาหน่อย ดันขึ้นมาหน่อย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไป เออ พาเย็นได้ เออ
หนึ่ง
ไปแล้ว กูกลับแล้ว
ไปไหนอะพี่ ดูแค่เนี้ยนะ
ดูแค่นี้แหละ ไปแล้ว
ออกการโอเคยังไง
ไป เออ พาเย็นได้
หนึ่ง ไปไหนอะพี่ ดูแค่เนี้ยนะ
ดูแค่นี้แหละ ไป
เอาบอล เอาบอล
พูดก่อน
ดีดีแม็กดี ไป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 หลังเข้า ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นทีเดียว
ได้
ดีดีแม็กดีนะ ไปไม่พูดไปอย่างนี้
เราบ้านอยู่ไม่ว่าจะ ว่ายังไงกินมันถึงหน้ากินข้าวเขา
ได้เลย
จะได้ซื้อบัตรนี่ครับ
ได้ ไปเลยนอนไปคนเดียวหน้าตัว
โอ้ย
ดี
อันนี้น้ำเข้ามาไหนใช่ไหม ผมว่าแล้ว
ช้าช้า
คือกัน แน่นอนเหรอวะ
สวยกุ้ง
มีเหรอ
อยากเอาอ่ะ
ราชตูน้อย
ด้านหลังด้านหลัง
กระแทกบังไว้เฉย
บังแล้วถอยเรื่อยๆเลยครับเบอร์9บังแล้วถอยมาเรื่อยถอยมาเรื่อยเลยครับถอยมาเรื่อยเลย ซ้ายขวาเล่นได้เล่นเลยครับไม่บล็อก
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยว
บอกอยู่อยากไปไหนก็ได้
เปลี่ยนใครจะเปลี่ยนใครกล้า เลยแกบอกแกขอ5 ที
ของอีกนี่
ต้อง
โอ้ย
เยี่ยมเขาเฮ้ย
แจ็ค ดีครับเตะบอลด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าเล่นแต่ไกล
ขึ้นแดงเนี่ย นี่ ขึ้นแดงจันเนี่ย ขึ้นแดง
ไปเที่ยวไหนมานี่แหละมารอนายเดี๋ยวนายมามอบตังค์มากระโดด
โอ้ย
โอ้วันนั้นเอาสว่างเลยใช่ไหมดูไลฟ์สดอ่ะ โอ้โหสุดยอด
ยอมเลย
ยอดเลย
ต่อ5 บาท เรียบรีบก่อน งานตลาด
นอนขึ้นมานอน
ยังไม่บอกดี โอ้ยไม่งานหิวเลยงาน
ไปเลยคนเดียวก่อน
3-2 4-2เลยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
กูมันเป็น
คู่สามคู่สามเลย
กลาง ไป
เอาคู่สี่อยู่คู่สามหมด
เอาหมอกล่าวมาแล้ว มาแล้วบ่ ที่ผ่านนี่ไอ้มันเก่งที่ผ่านนาที
น้ำแข็งก็มีได้ไปแช่ไปแช่เลยดิ กาแฟกาแฟเอาซอดื่ม
ปิดร้านครับวันนี้ปิดร้าน
เผาร้านทิ้งเลยดิไปเลย หาโมเดิร์นหาโมเดิร์นเริ่ม
ได้อยู่ได้อยู่ ไป
กล้าเรียกเปลี่ยนดิโอ้
กล้า
เรียกเปลี่ยนในหมอเรียกดิ
กล้าเปลี่ยนกล้า
ครับ
เปลี่ยนเมียลงเทโก้ไปไหนแล้ว
ไอ้บูโน่ไทยลงไปวันโอ้โหมันดีจังไงวะ
งานตัว
พูดอะ
งาน
ผมเตรียม เวทีไว้ให้แล้วนะเชิญทุกท่าน
จ้ะ
ไปมอบถ้วยนู่นเลยดีกว่า
ไม่รับบ้านพี่ไก่เห็นอยู่ คุณภาพหน่อยพื้นที่สุดท้ายคุณภาพหน่อย ตีเลยบอลเร็วหน่อยบอลตีบอลเร็วหน่อย
นี่
ไป ไปไปทีมเลย ดีเลยดีเลยอย่าช้าบอล15 นาที เร่งหน่อยน้องเร่งให้หน่อย แอบไปบอลเอ้ยซ้ายยังไงลูก ใจเย็น
ลองลองลองได้
โอ้ย ดูแม่งจะเตะเอาตีนจับบอลเลย บอลตรงหยาแฉกเรียบร้อย แม่ของผม กำลังส่งให้ประตูส่งตรงจริงเนาะ ตรงโกเลยไหม สูตรไหนนี่สูตรตอน
แต่นี่มันจะ ลองหลังก็ได้
เกี่ยวข้าง
เกี่ยวข้างไป ประตูก็น่าจะเตะเอาที่ไปแป๊ก
จะจับบอล
ผมเปลี่ยนพี่เป้ย
ตายก่อนตายก่อนตอน
เฮ้ยก็เร่งหน่อยดิเฮ้ยเวลามีน้อย เร่งเอารูปแบบเลยเฮ้ย
โอ้ท่านครับท่านครับ จะลงน้ำไหมครับ ลงน้ำไหม ลงน้ำ
เฮ้ยทูนขึ้นไปไหมเนี่ย
เล่นดิเฮ้ยขึ้นไปเลยไปเลย
เฮ้ยเร็วกว่า
ให้ใครวะ บีบเลยบีบเลยนะบีบเลยดิ
หมอถามจานนี่เหลือกี่ทีหมอ ถามจานนี่เหลือกี่ที
จานเหลือกี่นาทีครับ จานนี้ได้อยู่พี่
ทัวร์มาแล้วอ่ะ ได้ทัวร์มาแล้ว
เก้าแล้ว
เฮ้ย ดูยืนหลังเด้อ
เปลี่ยนได้พี่
ปูเลยปูครับ วันไม่ขยับมันเลย
เดียวพี่
ไม่ใส่ยางไรยาผม ขยับเอา
ไม่เดินแล้วไม่เดินแล้วไม่เดินแล้ว
โอกาสมีจริง
เจ้าขับรถมา
คุณเรียกโดนขยับไปเรียกสิทุน
หาเขาเลยคนน้อยกว่าเฮ้ย
เก็บไฟมาให้
ไม่บล็อกนะครับไม่บล็อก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 ปล่อยมันเลยครับ
ปอก็สั่งหน่อยดิปอสั่งหลังหน่อยดิ
ไม่บล็อกนะปล่อยไปเรื่อยนะครับ
ให้ไปเลยสี่คนอ่ะมันสี่คนเลย
ได้พี่ เอาเองเลย
ให้
ให้ก่อน
เตะมันขึ้นดิ
จาน บอลบอลบอล
เขาเอ็
เฮ้ยสุดยอดว่ะลงไป assist เลยว่ะ บอลแค่ลูกเดียวเหรอ
เอาเลย
เฮ้ยสุดยอดว่ะลงไป assist เลยว่ะ บอลแค่ลูกเดียวเหรอ
เอาเลย